เส้นทางของมนุษย์มันมีอยู่สองสายแหละครับท่าน สายหนึ่งนั้นเป็นสายของธรรมะ ผู้ใดใครเดินบนเส้นทางสายนี้ ที่สุดจุดจบของเส้นทางก็คือความสำเร็จ คุณงามความดีที่ประดับไว้ในสังคม อีกเส้นทางสายหนึ่งนั้นเป็นเส้นทางของกิเลสตัณหาความชั่วร้าย บุคคลใดเดินตามเส้นทางสายนี้ที่สุดก็คือ ความล่มจม การสูญเสียหมดสิ้น ไม่มีใครบังคับหรอกครับ มันอยู่ที่จิตใจของเราเองว่าจะเลือกเดินตามเส้นทางสายไหน ทองปอนพี่ชายของสาวิตรีแท้ๆจากสายเลือดพ่อเดียวแม่เดียวกัน แต่คนหนึ่งชั่วคนหนึ่งดี สาวิตรีอุ้มพานายเด่น เพื่อจะเป็นการ ทดแทนบาปกรรมที่พี่ชายได้กระทำมา แต่ถือว่าความดี ย่อมเป็นของคู่โลกความจริงมันย่อมไม่หนีความจริงไปไหน เขาจะเดินทางไปเจอพี่ชายของเธอหรือไปเจอบิดาของเด็กชายเด่นยังไม่ทราบพี่น้องติดตามหาความเข้าใจต่อมาครับท่าน ก็ผมจะนำมิตรรักนักชม ครับในทางหนังตะลุงของเราอีกมิติหนึ่งครับอันนี้ก็เรียกกันว่าเป็นพวกภูตผีปีศาจ พวกภูตผีนี้มันมีอยู่หลายระดับเหมือนมนุษย์นั่นแหละครับ มนุษย์ที่เป็นคนดีเมื่อสิ้นชีวิตวิญญาณก็เป็นวิญญาณที่ดี ช่วยเหลือบุคคลอื่นที่เดือดร้อน มนุษย์ที่เป็นคนชั่วเมื่อสิ้นชีวิตไปแล้ววิญญาณก็เป็นผีที่ชั่ว ชอบทำลายสร้างความเดือดร้อน หน้าที่ภูเขาเวพานบรรพต ครับวันนี้เป็นวันพระ สองวิญญาณนี้ก็ได้ปรากฏเป็นร่างกายขึ้นมา กำลังสนทนาหารือกันอยู่ มาดูดิครับว่าสองวิญญาณนี้เขาจะสนทนาหารือกันตามภาษาผีผีว่าอย่างไรบ้าง พี่น้องติดตามหาความเข้าใจต่อมาครับท่าน เราจะกล่าวต้องเปตา ไอ้ขอเรามารักษายาอยู่ที่ภูเขา อยู่ในทินลำเนา ภูเขาใหญ่ หน่วยองค์เทวดาบัญชา ให้เรากว้าวยาอยู่ป่าไพรใครมาไปมีบุญ ไม่ว่าเราช่วยนุ่นนำ คนทำดีจะได้บารมีการกุศล จะเกิดพ้นเราช่วยอุปถัมภ์ งากผู้ใดใครทำชั่วต้องรับกรรม ตามพ้นตีได้ทำ ตามหลักขององค์พระสัมมา นี้วันนี้วันสำคัญ แม่เอ้ยที่เรามันเราไม่ อันวันนี้วันสำคัญที่เรามันเราไม่ กูเป็นปีดีมึงนั้นเป็นปีร้าย ที่เทวดาให้เรามารักษา แม่เอ้ยไอ้ก็เอ้ย กูนี่เป็นพี่ดีก็เรียกว่าเป็นพี่หากองแสงสว่าง มึงนั่นพี่จัวพูดแล้วนะกูเป็นพี่เองความมืด ผู้ใด อืมเคยที่เขาทำจัว กูจะต้องออกไปปฏิบัติหน้าที่ ผู้ใดใครทำดีมึงจะต้องออกปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือ มึงนี่กูแน่เดือนเดือนไม่มีในทำเลย ไอ้นี่โทษกูไม่ได้ก็เออเพราะคนทำบุญมันน้อย เมื่อคนทำบุญน้อยกูก็ไม่เตะช่วยเหลือเคยไม้งานกูก็ว่าง สิ้นเดือนละบนเดือนเท้ากันนั่นแต่ว่านั้น ให้เรานี่ยังในคนทำชั่ว ไม่มีได้รับได้นอนนี่กูวันนี้คืนนี้ตั้งคืนแล้วเนี่ย ไม่ได้รับได้นอนใจ ไปลอกโบเจอเบอร์เราเลย เราก็ก็เบอร์ หันก็เบอร์กันเดี๋ยวกาดปี้กูก็เดินลอกหลวงหน้า แต่ลอกก็ใจไอ้พวกก็เบอร์กาดปี้อันบุญไม่อ่อนต่ำเฮียพี่บอกเบอร์วันนี้กูมีกูแกล้งแล้วไอ้ก็เออโปบอกเบอร์ลอกนี่ ก็ รูบึง คนไปพึ่งรูบึงก็ยังเอาเกี้ยนเล็กใจรูบึงให้บึงช่วย บึงก็อย่ามันรู้ได้นี่ พอเล็กลงในรูมันอยู่ไม่ได้ครับตัวเล็กขึ้นมันคิดว่าย่าต้องดูคนเอาไปซื้อเออบางทีก็ตู้บางทีก็ปิด ตาตู้ก็จุดเตียนไว้รูบึง ถ้าปิดนะปิดเดี๋ยวใจรูแต่อุบาทนี่บอกว่านั้น เดี๋ยวเดี๋ยวใจรูบึงอืม อันวันก่อนตีหนึ่ง โลกมันกายบนกูพระเจ้าคุณเด้อช่วยรักษาให้ลูกให้ให้ลูกเป็นอะไรเป็นประหยัดแหละไม่ดูแลไม่เลี้ยงดูลูกอืมพอเป็นประหยัดมากาดปี้กูไปลอกกูไปลอกเกล็ดลูกมันได้ลูกมันได้มันกาดไว้กูได้กินตับ ตกลงมันตั้งตับมั่วตับมั่วเหยียดแม่ตับจากเปตังกู ลอกรอบคนลอกกับกูเตียนตังไม่ไปแต่งกับปากรอบ มึงนี่บุญไม่ค่อยได้ทำไม่ได้เพราะว่าพี่ดีคนบุญมันน้อยอย่างแต่คนบาปเป็นนี่ว่างนี้ นี่ต่อเดียวกูไปดอทเทเลอร์จนกันแล้วอ๋อ ตายนุกกูนี่ บายใจกูนี่ อยู่วันวันบายใจกูทำให้เกิดความเดือดร้อนบอกกูพี่จัวกูต้องทำแต่เรื่องจัวจัว บ้านไหนที่ก็อยู่กันดีกูทำให้พวกเมียตีกันเตี้ยกูจิ้งสู้กันไปในพวกกูป้าข้าวหนังงองอาหารเสร็จแล้วกูลบมาให้พวกโดยเมียโดตีกันแล้วนุกกันแล้วคือนั่นตีกันพวกกับเมียในบ้านเมียด่าพวกพวกลบจากกองอาหารมึงกูหนังแรกก็รบไปอยู่ในหัวหนองจานเมียช่วยซักเบื่อจัดพวกปิดปังเอาหัวพี่ปลัดด่างปอนกู ไอ้เรื่องแล้วมึงแหละมัวทุนต้องจากเบื่อบ้านนั้น อุบาทนี่นะมึงปีนี้ กูอุบาทมาตั้งแต่เป็นมนุษย์นู่นแหละเด็กเป็นมนุษย์กูอุบาทเรื่องนี้แล้วพอตายกูเป็นปีอุบาท อุบาทเบื่อลูกกูนี่กูเป็นมนุษย์ใครจะจอดรถตุ่มตุ่มกูหลักปล่อยลมเตี้ยกูนุกกูนี่ กูได้เห็นเพื่อนลำบากเลยกูบายกูนี่กูนุกกูนี่ ใจทำไม่ได้กูบายใจนี่ตีกูไม่เตะทำได้อยู่ในวัดมานอนบนล่าวัดกูเอาอย่างวงมัดใกล้มาไอ้ใกล้ลุดกูบายใจกูนี่ กูกูบาทตั้งแต่ก้นนู่นแหละปีกับกูบาทนี่แต่ว่าดาตังเป็นปีอุบาทมาเลยกู นี่พอหมดหน้าที่นี่ก็ลงหน้าดอกกันนี่กูอ๋อ อืมเราไปตะวันการขึ้นตะวันจังหวะไม่ใจไกลมีคน หน้าดอกนุกกันดีตายนี่นูโบปกแดงลำมี่ก็กล่าวกูอยู่หนูเบ้อ่ะ อืมมันเดือดร้อนแต่กูชอบกูบายใจกูนี่กูนุกกูนี่เออนี่ชีวิตกูตั้งแต่เป็นมนุษย์มาเป็นปีกูบาทเดินหน้ากูนุกกูเลยนั่นมึงแลนแต่กางเกงในมึงจุนกูนี่หลักออกแล้ว เป็นปีกันอย่างกี้หลักนกกูนี่ กูบายใจกูนี่ ใจตรงไหนกูบายใจกูนกกูนี่นี่ต่อเดียวกูไปโยว่าโกงเพื่อเพื่อเด็กวัยรุ่นขี่รถมาที่หัวปานนั่นกูก้าวจิ้งสู้กูบิดตักดอยออกซิบปานกูหัวปานบายใจลาวกูอ่ะ จะรู้ก็ตายใจมันนะ ปื้อปื้อกันได้นุกไปหน้านี่ไม่ได้กูต้องไปอยู่ที่หัวปานกันตอนเดียวกูจะไปเป็นป้ายจราจรกูเตือนเด็กกูขี่มอเตอร์ไซค์ว่าโค้งนี้บิดแก่ตามซิบกูปิดจะไปนั่นตอนเดียว กูปิดจะไม่เห็นกูไม่ให้เด็กเห็นกูจะเกลียนไหมว่ารอยยี่สิบ อืมเรื่องนี้นาปื้อกูในนากูพวกกูมากว่า วันนี้ยันบุญกูต้นอยากแล้ว กูจะต้องไปในวัดกูจะต้องไปอยู่กับหลวงพ่อกูจะไปก้อรองให้หลวงพ่อต้นธรรมะหลวงพ่อไหนหลวงพ่อแต่กูเป็นแม่ไม้กูกล้าจีบหลวงพ่ออ่อยเปรตนี่ อ้าว นูไก่มานู โบหายา เออไอ้ตองปอน ไอ้ตองปอนนี่อุบาทไอ้นี่เล็บตอนในวัดนะหน่วยหรือที่นกแกแต่นูกันลอกแต่คนไอ้หยัดแม่นั้นกันนี่อ๋ออย่าด่าเลย เป็นปีได้อัดด่าไม่ได้อัดกูด่าเชืองแล้ว กูไม่ได้ด่าตามกลางล่างอาหารกูโยไม่ติดอืมบายใจพันนี้นะ ลอกไอ้ตองปอนนี่ว่าตอนเดียวตอนนี้กูจะเป็นผู้ยิ่งกูนิมิตกายเป็นผู้ยิ่งกูกูเป็นได้เป็นใจได้กูเป็นได้ทุกสิ่ง อืมกูไปลอกไอ้ตองปอนคุยเล่ตอดตอบเล่เออดีเหมือนกันเทวดาตันว่าแล้วยานี้เราจะต้องให้กับผู้ที่มีคุณธรรมเพื่อนำไปรักษาองค์ยิ่งวีนา แต่ใจองค์ยิ่งวีนาได้ไปป่วยนอนไม่ตื่นอยู่หลายก็กูนี่กูให้เป็นเองนี่ใจอ่ะ ป้าเจ้าจะนุ่มกลมเจ้าวังมาเตียววนาอุทยานน้ำตก ปล่อยให้เจ้าจะนุ่มกลมเจ้าวังแกป้าลงอาบในน้ำตกไม่ละอายต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แก่ใจกูนี่ใจพวกนั้นลงไปแก้ผ้าอาบน้ำถ้าเป็นมนุษย์นี่กูเป็นปี้ อันนี้มาทำให้ปี้ไก่จองอ๋อแล้ว อ๋อปี้มึงมาไม่มีหัวใจอ่ะ พวกกูก็ทำมาหากิน ทำมาหากินเปลือมึงแลกูแกล้งมนุษย์ผมใต้หนาเจ็ดไม่ดับหมายกูโปรเก้าปี้ตั้งหน้าแล้วอ่านแล้วแบบนี้ เออถ้าได้ยานี้ไปดักต้าตรงยิ่งอีกปืนกูเป็นนิมิตไกลเป็นเจ้าห้ามนั่น โอมอันกาตาและปยาปี เพื่อนต่อแต่จะไม่เป็นมนุษย์กูเป็นลิเกปา โอมอันกาตาและปยาปีจะเป็นเนื้อนารีงามกว่าไกล โอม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  กูเป็นพี่จัวจ่าเบียนมนุษย์กูเบียนให้ตึงตีทุดไม่ว่ามนุษย์ไหนไอ้คนจัวกลางกูไม่อยู่กลางไกลแต่แปลอย่างเดียวรัตนาไตรประจำมา ผู้ใดมีตั้มจะนากูได้แต่ตาเป็นผู้ไรได้กูได้นะ งอ วันนี้พี่จัวเองเออ วันนี้พี่จัวรักตายาโอมอ่านกาตาเป็นนารี โอ้มันสวยหนูบอดี การนี้มึงอยู่นี่ก็เออกูต้องทำให้เป็นแบบนารีต้องพูดให้เป็นเสียงผู้หญิง สวัสดีค่ะพี่ผีอย่ามาอ้อตอกับกูไป กูเป็นคนทรงแล้วยุคนอปองนอไปเลยพี่จัว